สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ มาเบิ่งนะคะ มื้อนี้สำหรับการรับเงินเยียวยา 15,000 บาท หรือว่าเงินซ่อยเหลือเกษตรกรเดือนละ 5,000 บาท 3 เดือนนั่นเองค่ะ ลงทะเบียนเกษตรกรเตือนเฮ็ดสิ่งต่อไปนี้นะคะ ก่อนลงทะเบียนรับเงิน 15,000 บาท ถ้าบ่อยากพลาดสิทธิ์ รายละเอียดจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวมาฟังนำกันเลยนะคะ เมื่อวันที่ 23 เมษาที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็มีเฟซบุ๊กไทยคู่ฟ้านะคะ ได้ประกาศแจ้งเตือนสำหรับเกษตรกร หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ที่จะเร่งให้เฮ็ดสิ่งต่อไปนี้นะคะ ก็คือเพื่อที่จะบ่พลาดสิทธิ์รับเงินเยียวยา 15,000 บาทนั่นเองจากรัฐบาลนะคะ ก็คือ 1 เกษตรกรหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกอย่างเลยเนาะ ที่ยังบ่ได้ขึ้นทะเบียนนะคะ ให้ฟ้าวไปขึ้นทะเบียนที่เกษตรอำเภอนะคะ 2 เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนแล้ว ต้องปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร เพื่อรับสิทธิ์เยียวยาจากผลกระทบโควิด-19 และก็มาตรการซ่อยเหลืออื่นๆ ของรัฐบาลนำ เพราะว่าถ้าเกิดบ่มีการปรับปรุงสถานะในระบบติดต่อกัน 3 ปี ที่ทางนายทะเบียนประกาศไว้นะคะ ก็คือให้ปรับปรุงข้อมูลเกษตรกร ส่งผลเฮ็ดให้สถานภาพเกษตรกรสิ้นสุดลงนะคะ เฮ็ดให้บ่สามารถรับสิทธิ์ต่างๆ ได้นะคะ สำหรับคนที่บ่ปรับปรุงสถานะทะเบียนเกษตรกร 3 ปีนะคะ โดยที่ถ้าเกิดว่าบ่แน่ใจว่าขึ้นทะเบียนแล้วหรือยังนะคะ สถานภาพเกษตรกรสิ้นสุดลงหรือยัง ให้ตรวจสอบสถานะได้ที่เว็บไซต์กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ก็จะมีเว็บไซต์อยู่แล้วนะคะ คิดว่าหลายท่านนะคะ ก็คงจะตรวจสอบกันแล้ว เดี๋ยวจั่งใด เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับตรวจสอบการเป็นเกษตรกรนั่นเองค่ะ สำหรับเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมนะคะ สามารถใส่ในแอปพลิเคชันฟาร์มบุ๊กนะคะ โหลดฟาร์มบุ๊กมาเพื่อที่จะปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ตามรอบการผลิตนะคะ โดยที่ข้อมูลในการขึ้นทะเบียนหรือว่าปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรจะต้องกรอกตามความเป็นจริง ถ้าเกิดว่าเฮากรอกข้อมูลที่เป็นเท็จนะคะ จะมีความผิดตามกฎหมาย ส่วนเกษตรกรรายใหม่สามารถขึ้นทะเบียนหรือว่าเกษตรกรรายเดิม แต่เพิ่มเติมแปลงใหม่นะคะ ให้ยื่นเอกสารที่สำนักงานเกษตรอำเภอ ตามที่ตั้งแปลงที่ทำกิจกรรมการเกษตรอยู่นะคะ หรือว่ามีแปลงที่ทำกิจกรรมการเกษตรหลายพื้นที่หลายอำเภอ ให้ยื่นสำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงหลักนะคะ ก็คืออำเภอที่มีจำนวนแปลงหลายที่สุดนั่นเองค่ะ จั่งใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ฟ้าวไปขึ้นทะเบียนหรือว่าปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันนะคะ จะได้บ่พลาดสิทธิ์รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเพียงเท่านี้นะคะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้นำนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปค่ะ